อ่ะ อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม วันนี้กับผมมอสเอสสามกันอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กับพวกนี้อีกแล้ว
สนุกสนุกมาก
อยู่กับพวกนี้กันอีกแล้ว
สวัสดีพวกเราคือแก๊งขยะ ขอต้อนรับสู่ช่องขยะ
ช่องกูไอ้สัส
เป็นไง อ๋อ
เออ
เอาไปพร้อมเลยอะไรก็แวะมา
ไป ก็เริ่มเลย
เราจะไปเล่นแรงกันนะวันนี้ เพราะวันนี้มัน re season แล้วเป็น skin beta เห็นแม่ง bug ไหมตรงนี้
เป็นเหี้ยอะไรกันนี่
ซอส ลิงสกาโต
นะ เนี่ย
ลิงสตาร์ทเดี๋ยว
ใคร ลิงคือสตั๊ดตัวแดก
พอแม่งอัปเดต
ไม่เล่นตัวอะไร
ลิงจิ๊กเจี๊ยบ
ปุ๊บกูต้องโหลดตัวเกมใหม่หมดเลย
เออขาดลม
ลิงจิ๊กเจี๊ยบ
ขาดโร
แครี่
มอสลงดิมอส
มิงอ่ะ
กูแครี่เหี้ยกูแครี่
มาแล้วแกลกของฉัน
เงี้ย เย็ด
มอสฮุกไม่โดนนะมอสเอาออกเวทเลยมอส
คุณผู้ชมครับจำคลิปแรกได้ไหมครับการเล่นแก๊กที่สุดยอด ผมได้พัฒนาแล้ว
อย่าลืมเอาช่วงตอนท้ายคลิปไปใส่นะ
พัฒนาเป็น final form ครับผม
ฮุกไม่โดนอีกเลย
มอสจะตัดมอสตอนที่ฮุกฮุกฮุกอย่าตัดออกนะมอส
คลิปแรกนี่ยังมีโดน อะไร
อะไร
ตอนนี้ฮุกไม่โดนอย่าตัดออกนะ
อะไร
ปกติก็ไม่ตัดอยู่แล้ว
ปกติก็ไม่ตัดอยู่แล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
คนคน เขียด
คนจะตอบมาขี้เกียจฮะ
เขียดจะตายแล้วเหรอ พวกเราคนดี
ไม่แน่ก็เอาหน้ามังกรขึ้นคลิปก็ได้นะ
ทำพวกเรา ว่าใจ
จริงๆเราทำได้นะ
ขี้เกียจตัด
เฮ้ย ดู ใครไม่มี skin น่ะ
แค่มังกรคนเดียวโอ้
ปากอย่า
<laughs>
สภาพอย่างนี้มังกร
อืมทีมนู้นไปทางด้านของแวนเป็น carry เฮ้ยแวนมากับ
ใช่
อีฟเน็ต
มอส
ตาตาย่าอยู่เลนกลางเอมิลี่ offlane
มอส
ฮะ
มอส เวลาร้องเพลงฮูดดีแล้วนะ
ฮะ
เวลาร้องเพลงนั้นแล้วนะ
ร้องเพลงเฮียอะไรอีกอะ
เพลงอะไรวะ
ยูสมมะ
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ มันมีที่ไหนวะ
เห็นมอสร้องไป
นี่คือกัปตันมอสนะครับโลโลแปลกกว่าใครเลย
โลแปลกกว่าใครเลย
กับกับ กับปีตันมอส
ก็จริงอ่ะ
ลา
เนี่ยมันคืออะไรแต่ตรงเท้าเราเนี่ยมันมีวงเวทอ่ะ
ผงเวทีอะไรมันนำทางมึงไป ไอ้เฮียเนี่ย
มันคือวงเวทด้วย เราเราจะกลายเป็นนักเวทแล้วมอส
นี่ แก๊กก็อัพ skill สองก่อนนะเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
การ
ไม่ลืมดูตรงกลางมอสด้วยดิ เอส เอ โอ
เอ้า
Sword Art Online
เพิ่งสังเกตเหรอ
เต่ามาดูโด เอสเอล
เออเพิ่งสังเกต
อาร์วีมัน อาร์ วี มัน collab กับอ่า Sword Art Online นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวตัวละครใหม่
รู้ว่า เอส เอ โอ แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
แปลว่า
ตาอู
ไม่ไม่มีตัว U
ไม่ตานี้เจอเจอนาตาย่าอีกแล้วอ่ะ
อาอูมันเดียตัวโอมันเป็นตัวยูไง
แต่ถ้าเปลี่ยนตัวจากตัว S เป็นตัว R ก็เป็นลาโอนะ
นี่เนี่ยนาตาย่าเลือดหายไปครึ่ง
โอเคกลับได้
ทำไมเราโจมตีตั้งนานเลือดนาตาย่ามันหายไปครึ่งหนึ่งแต่มันโจมตีครั้งเดียวมันหายไปครึ่งมันหายไปตั้งเยอะเนี่ย
นาตาย่ามันแรงนาตาย่ามันแรง
อะไรวะ
เหมือนเรากากเหมือนเรากาก
โอ้จบเลยอ่ะ
ขอความแม่นในการฮุกและขออย่าฮุกแทง
เอ้ย
บอกอย่าฮุก
<laughs> ก็มึงบอกความแม่นนะ
เราถอย
เออ
เฮ้ย
ให้ไปช่วยเปล่า
ไม่ได้คืออะไร
ช่วยไม่ได้กูไม่ได้เอาฮิวมา
ให้ไปช่วยรัก ให้ไปช่วยรักคีปเปล่า
แกไม่ได้คืออะไร
รี
ก็มาดิครับ
เฮ้
มอไปเหี้ยอะไร
ตาย
โอ้ยหายไปครึ่งหลอดแล้วจ้า
เจ็ดหกห้า สี่สามเดี๋ยวเพื่อนเข้าเลยดิมาช่วยกูสิคิวกอด มึงต้องรอให้กูเกือบตายก่อนมึงถึงจะช่วยกูไอสัตว์
นู่นโผล่มา
มึงดูคิวกอดส
มา
ิ ก็นี่เป็นอ่าแรงไดมอนด์
โอ้นาฬิยาแทบหมดหลอด
ก็ไม่จำเป็นต้องหัวร้อนอะไรมากกับพวกนี้นะ
ตัวใน
เอ้ยแรงแพทเออไม่ต้องหัวร้อนอะไรกับพวกนี้มาก
ฉันเป็น
เลมอนมาจากไหนวะ
เลมอน
ไม่ต้องห่วงครับ เลมอน
เออเจมเดี๋ยวทีมนู้น
วันนี้คิวกอดเมื่อกี้บูคองอยู่แถวไหนมอสเอาของเอาของเปิดแมปดิ
เปิดป่า
อินูมีลิงกังด้วยเหรอ
มี
ลืมดูลิงเลย
เฮ้ยคิดยังไงกับลิงที่ตีปลาไม่เข้าวะ
ยังไง
ปลาอะไรอะ
มันจะเอามันจะเอามันจะเอาผีเสื้อแล้ว
อะไรมึง บ้าบอคอ
ไม่ต้องต่อเมื่อกี้เกือบโดนแล้วอ่ะ เองชนมาทำไมอ่ะ
item support ใหม่
อะไรกูผิดอะไร
ผิดทุกอย่างมึงอะ
เองชนมาทีเดียวมันพุ่งหนีไปเลยอ่ะ
ปกติกูก็ชนของ
อย่าจ้วงกู อินเน็ตอย่ามาจ้วงกูไอสัตว์ อะไรอะไร
เหี้ยละลาบละล้วงมึงอ่ะ
ที่นี่
สัตว์ และอ้า
ช่วยดิ
มาแล้ว
เฮ้ยเพื่อการนี้เลย
แวนเอาเลยเอาแวนเลยเออ ไม่โดนไอ้เหี้ยชิกซี่มาไงเนี่ย
ตาย
หัวกูหัวกูหัวกูคือ
ชิกซี่มาไงเนี่ยไอ้สัตว์
เจ็บปะ
แม่
เจ็บไหมมอส
อีซี่เจตนานี่
ดีเหลือเกิน
คีซี่มาเอาแวนนะครับคีซี่มาแบกศพแวนแล้วก็ไปแล้วจ้า
แม่งมาเพื่อลัดโอ้ยเหี้ยเอาคีปกูด้วยไอ้สัตว์
ที่ซี่มึงกับกลาง
ฮะ ครับ
เลนกลางรักมึงทั้งนั้นเลยนั่นน่ะเฮ้ยระวังนะโดน
คือถ้าเล่นไปแบบเนี้ย
เอ๊ะเนี่ยครับ
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเล่นกากขึ้นมาเนี่ยก็จะโดนด่าขึ้นมา
อาจจะตายไปเลยก็ได้ อาจจะอกแตกตาย
เนี่ยยังลิงเหรอเนี่ย
มึงโดนลิงทุบแน่ไว้อาร์มไปทางนั้นน่ะ
รู้เราเรายอมเสีย
ยอมเสียยอมตายเลยเหรอ
ยอมตายเลย
เออ เอาดิเอาดิ
แต่ป้อมแตกนะ
ขอ
เออเออ
กูปวดใจเหลือเกิน
เออเราตาย
เชี่ยอิฟเน็ต
เดี๋ยว
เออ
สดเอ้ยแล้วแม่งลุมพร้อมที่จะยิงใส่กู
เออเกือบตายมันเกือบตายแล้ว
ทำไมคีมึงมาบัง
ลิงทุบเราอะ
ไอโย
เวลาเล่นเป็นแก๊กหรือไอ้พวกที่มันยิงระยะไกลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยฮะสำหรับผมนี่ไง
กลับบ้าน
พวกนี้แม่งชอบมาบังตลอดเลยพวกคีป
ไอ้ลิง ลิงเลนล่างไอ้ลิงเลนบนผู้ผิด
ยิงเลนบนส้นตีนอะไร ฮะ
ต้องไปช่วยบางตอแล้วบางตออยู่บางตายแล้วบางตอกำลังบางตาย
ต่อเต้นนี้
ล่างเจอต้นไม้แล้วไอ้สัตว์ยี่สิบวิรอไปก่อน
บางตอเริ่มบางตายแล้ว
มันเล็งมาที่กู
ฉันเป็นลูก
ใครมั่งอาจไปยุ่งกับเพื่อนเราคนนั้นต้องตาย
จริงป่ะ
นี่ หายเลยมันหนีเลยอ่ะ
ต้องหนีดิสัตว์เมื่อกี้มึงทำไมอะ
เออเย่และเลนกลางกำลังจะแตก
การแต่งตู
สวัสดีแก๊กเราเป็นแครี่คนใหม่
บินช้าจังวะ
แข่งวะล่ะ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะกูมีฟิกเกอร์เอาปะล่ะ ไอ้แค่นี้
แมนตายดูคอมโบทีเดียวหายไปเลยหายจากโลกนี้ไปเลย
ที่นี่มาเก็บคิวแล้วก็เอาคีปกูไปสัตว์
<laughs> เฮ้ยมาช่วยตีด้วยไปเอาฮิวตรงนู้นนี่ไปตรงข้าม
แล้วกูจะแล้วกูจะ ถึกให้มึงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าจะให้กูถึกนี่คือต้องนานๆเลยนะท้ายท้ายๆเลยอ่ะ
ไอ้กี้ยังไงอะ
หมอมานี่เดี๋ยวหมอ หมอช่วยตีก่อนเออมาตอก็ได้
ตีลิง ไปเลย
ลิง
เอาเลยคิวกอด
ลิงตีแต่ละคนไม่เข้าเลยนะ
คิวกอด พอดี สวยไอ้ขี้นี่ขี้นี่วิ่งพุ่งมาไอ้สัตว์
เอามังกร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 
เอาเลย
เอามังกร
เออ
ไอ้เมื่อกี้เมดวิ่งไปทำไมอ่ะ
กาเอามังกร <laughs> จะเอามังกรจะเอามังกร
มาดิ
แค่เห็นมังกรอยู่นิ่งๆอยากอยากมีเพื่อนอยู่
มาอือ
อ่าไม่ได้แดก
หาไม่ได้แดกมังกรหรอก
อะไรไม่ได้ลาดมันลาดไม่ได้ skill คีซี่มันช้า
มึงจะตามมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไปมานี่ดิ <laughs> พี่แมน
พอ
ตาม
เฮ้ยถอยมา มาดิ
เอ้า
ไม่ต้องหรอก
มันไม่ต้องแล้วโอเค
ถอยมาเลย
เฮ้ยเมด
ถอยมาเลยถอย
พี่เก๋อ คอมโบเหรอ
ไม่มีเปิดแมป
แต่มันเอาแล้วมันเอาเราแล้ว
เออไปแล้วหนี
ถอย
หนีอาร์มอาร์มไปจะขอบซ้ายแล้วหนีไปเลย
เอาเฮ้ย นี่คือ
ก็เราแค่กระสอบทรายอ่ะ
หน้าที่ที่แท้จริงของเมดนะครับคือการที่เป็นกระสอบทราย
ในที่สุดอาร์ม
เออกระสอบทรายอย่างเดียวอืม
อาร์มเป็นหุ่นไล่
อร่อย
เมื่อกี้มึง
เฮ้ย
รู้สึกมันอร่อยจริงๆว่ะ
เมดเท่ากับกระสอบทรายครับอย่าลืมแฮชแท็กไว้ด้วย
มึงเป็นหุ่นไล่กา
แล้วลิงอ่ะ
แฮชแท็กยืนเป็นหุ่นไล่กา
ไอ้สัตว์สรุปวันต่อมาดราม่าขึ้นเมดไม่ใช่กระสอบทรายนะ
เป็ดก็มีหัวใจ
เฮ้ยมันนี่มันต่อ ลิงอยู่ข้างหน้าน่ะ
ต่อมานี่
อ่า
คิดไงกับการ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ย กระสอบทราย
โลงศพทราย
เขาตาย
เอาบัฟฟ้าเลยบัฟฟ้าเลยต่อเลย
ตายเลย
ลิงไปดิไปชู
เอาไม่ได้
พวกกูจะ
เอาฟ้า
แล้วมึงจะตีตอนมันเดินมาฮิวทำไมวะ
เอาฟ้ามาต่อ
แล้วกูฟ้าฟ้า
อ๋อเฮีย ไอ้เฮียสามคนที่ช่วยกันตีไม่ใช้บัฟฟ้ากันหมดเลย
ไม่ใช่ไงแต่เราใช้เยอะที่สุดแล้วเนี่ย
เหตุผลแม่งก็น่าจะเหตุผลเดียวกันหมดเลย
ไอ้ไม่เยอะไม่เยอะ เฮ้ยไปไปเล่นบนกันน่ารักสุดๆไปเลย
เอ้ย เอาเลยยิงมัน
เอ้า ไม่
ถอยถอยต่อถอยไปเลย
เฮ้ย
เออเอานาตยาได้ปะ สวย ฮึบ
เย่เมตีป้อมแตกแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยอ่า
โน
เฮ้ยอย่าหนีแล้วดิเฮ้ยเราวิ่งละ
เมื่อไม่มี
เราจะอยู่ในป่า
ตายสินะ
ทีมนู้นนี่คือแวนกับกรูทที่เกิดอย่างมากเลยนะ
เกิดเยอะ
แต่ทำไมเขาไม่ตีป้อมเราเลยอ่ะ
แวนกับอินเน็ตก็เกิดอย่างมาก
อามมึงถามคำเนี่ยกูนับรวมทุกครั้งตอนปิดเทอมแล้วนะร้อยครั้งแล้วเว้ย
อะไรวะ
ทำไม
กูอยากจะตอบว่าเสือกอะไรมันวะ อ่ะ อ่ะ
อ๋อเนี่ย
เขาคือเขาไม่ตีป้อมก็อย่าไปเสือกเขาดิ
<laughs> มันก็ดีแล้วไม่อาม
เออ เขาไม่ตีเออเขาก็
เอา
จะเสือกให้เขาอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออมาเป็นแหละ
กูจะตาย
ออกลูกออกลูกเป็นควายอะบอส
โลไปคอย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
เออ
เย็ดบน
กูทำอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่อยากให้เขาไป
อะไรวะใครทำอะไรผิดวะ
อย่าอย่าล่อเขาไว้
ฮะ
ล่อเขาไว้เลยบนกำลังจะไป
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะเหลือเกิน เยอะเกินไปแล้วพวกมึงอ่ะอื้อมันนี่
เดี๋ยวกูเอง
โอเค
ปัญญา
เดี๋ยวกูเอง
เออ
นั่นแหละเอาเองไงบอลต่อ
น้อยเว้ยตัวเดียวเว้ย เฮ้ยโอ้ คิวก็อตใช้อะไรวะ
ต้องการเคลียร์คลิปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวกูตาย
เดี๋ยวนะ กูเพิ่งสังเกต
เอาตัดเลือดไหม
กิน
เอาตัดเลือดไหม
คิวก๊อตแม่งออกดูดเลือดชิบหายเลยนี่หว่า
ออกออกตัดหัวตัวเองแล้ว
โอเคตัดหัวมังตอก่อนเลย
เชื่อ
มอสเดี๋ยวคุยอีกแล้วเรา
ตายอยู่
แม่สัตว์ทำเป็นบน
ตัดหัวกูไม่ได้ มึงเป็นพรามไม่ได้แล้วเว้ยถ้ามึงตัดแขนกูเราไปใส่แขนตัวเอง
เอาดิ
กูเกิดแล้วแอมคำ
ที่นี่น่ารำคาญว่ะมึงกันนี่ดิ มานี่เองเลยมามึงเข้ามามึงเข้ามา เฮ้ยโอ้เปิดแมป
เอาเฮ้ย
ลิงมาโอ้
โอ้
ถอยไอ้สัตว์ตายแน่นอน
โอ้คิวกอดโกงเกิน
ไอ้กูมาชวนแล้วชวน
เออ
โอเคดีมากไปช่วยเลย
ไปช่วยเพื่อน ชวนแล้ว
ไปเลยไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
นายก็เป็นฮีโร่ได้นะนายก็เป็นฮีโร่ได้นะ
กูรู้มึงจะรัด
อาแบบ
ไม่รัดเลือดเราเหลือแค่นี้เราจะกล้ารัดได้ไงเฮ้ย
เหรอ
ตอนเลือดเราเยอะๆกันค่อยรัด
มึงดี
ปั๊บปั๊บ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
เอออย่าเข้ามาหาเรา
นัก
เออบูลลี่
นักใช่ไหมอึดนักใช่ไหม
ทุกคนบูลลี่เราอะ
อึดนักเหรอพวกเชี่ยอึดนักเหรอ
กูขอคิวหน่อยตัวหนึ่ง
คิวก๊อตหิวเกิน
อ่าอ่าจู่ๆเอาอันต่อก็ได้อะไรวะ ตีคลิปตีตีป้อมตีอ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ย
จะไปจะไป
ถอยถอยถอย
มันนี่คลิป
แล้วหน้าขี้ไปทำไมเพราะ
ต้านไปแล้วต้านไปแล้วต้านไปแล้วมันต่อกลับไปชู่ ไป ไปกลับไปชู่
เอ็งมาไอเลนล่าง โอ้
เดี๋ยวละ
โอ้โอ้คี
แตกนะสัตว์ถ้าวิ่งไปไม่ทันแตกนะ
ไม่ยอมไม่ยอม คุ้ม
คุ้มนะ
อ้าวแตก
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวล่างแตกหนู
อ้าวไม่ยอมดูไอ้พวกพวกนี้
ขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ทั้งนั้นเลยเจอ
ผมเกือบ เปิด skill ทันมาดี
ไอ้อา
ไอเอมิลี่
มึงดูมอส
เฮ้ยมีคนอยู่ในป่า
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะลิงอะไรมึงเออไม่นะ
ไหน มึงอ่ะ ทำอะไรมาดิ
เออมันเออ
มาดิมึงจะมา จะ อัพ อ๋อไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ย
อ๋อไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว
โอ้โหไอสัตว์เห็นเพื่อนตายปุ๊บแม่งวิ่งหนีเลย
<laughs> ไวมากอ่ะ
ทีมที่ดีต้องมีเมทที่ดี ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา เพื่อนตายแล้วต้องหนีเลย จะเข้าทำไมอ่ะไม่อยากเสียเลือดอ่ะ
อืม
ดีที่สุดแล้ว
ความขลาด
เมทที่ดีไงเมทที่ดี
อุ้ยก็คิคิวก่อนแม่งตีเป็นทีละพันทีละพันเลยเหรอ
โอ้โห
เป็นเมด ดีๆวิ่งหนีเพื่อนคนดี
มันต่อมึงดู damage คิวก่อนดิเกือบขึ้นพันแล้วนะ
เหี้ย
damage เยอะกว่า carry อีกอะ
เขาเนี่ยอาจจะเป็น carry กำเนิดใหม่ก็ได้นะ
carry ที่ตีใกล้
ย้อนดู
ใกล้แบบใกล้มากๆ
ตาย
ตัวละครกูก็ด้วยไม่ใช่เหรอ
ไอ้ลิงเลนบน
ไม่ไม่มึงยิงตีระยะไกลได้
เห็นกูเดิน
อ๋อเหรอ
แก
เองกำลังเดินไปเหรอเองไร้ตัวตนนั่นเนี่ย
มา แน่แกล้งทำทางบิด
เกือบโดนนะมันสั้นไปนิดนึงเออไม่ถูกใจเลย ที่นี่สัตว์มานี่ดิ
ที่ เก้าพัน
ตีมันตีมันเออ
ตายไปเลย
เฮ้ยเพื่อน
มองไม่เห็นนะ
โน
กินแต่
ไม่ ข้าเกลียดท่าน
อนาคิน
เฮ้ย
เฮ้ยระวังมันเปิดอันตีนะ
ดันมาไอสัตว์ดันออกมา
ไม่เจ็บ
ออกคุยเลยอ่ะมึงเปิดตีกูก็เปิดได้อะมา
ไม่ไง
อ่าจบแล้วเหรอ
กูยิงป้อม
ไอเราได้ซีนเราออกซีนเราออกซีน ออกซีนหมดเลย
นี่อยู่
เรียบร้อย
ในซีนกันหมดเลย อยู่ในซีนกันหมดเลย
เย่
บอกเลยว่า
เย่แพ้
เอ้า
อ่ะก็ถ้าใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะก็ ก็มีแค่นี้แหละประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะอาจจะมีรีวิวอลันด้วยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ